Hey,
Yeah.
Oh, yeah. I don't want
So cool.
I can pray. Many words again, like words. Yes.
ส่วนภูเขาที่เราอยู่นี่แม่นภูเขาชื่อว่าแองเซิงกันนอเนาะเดี๋ยวเราย่างขึ้นไปมันก็จะมีกระเซ้าเนาะ กระเซ้าสูงๆตัวนี้สูงแล้วก็มีขนาดใหญ่เนาะขึ้นได้หลายสิบคนแต่ทางเทิงนั้นมันก็จะมี กิจกรรมหลายๆอย่างเนาะให้กับเด็กน้อยแล้วก็แบบว่ากิจกรรมแบบครอบครัวเล่นได้สิเดี๋ยวขึ้นไปเนาะไปเบิ่งกันเขาก็แบกสโนว์บอร์ดเนาะส่วน เซียวเมลี่เขาก็ แบกสกี
Yeah, hello people. We are here in Adelboden. It's Sunday, beautiful.
Yeah.
The life is beautiful.
มาเป็นโคตรแกร่งเลยนะซุปเปอร์แกร่ง
Yeah.
ขึ้นมาเทิงนี้นะครับก็เห็นวิวงามๆหลายอย่างเนาะ เห็นคนก็เจ้าปีนผาพร้อมยืนอยู่สองคนเนาะก็เจ้ากำลังเฮียนปีนผาได้บ่แต่เบิ่งก็เสียวดี ภาพมันอาจจะบ่คมปานใด แล้วก็เห็นกระเซ้าอย่างต่างๆเนาะอยู่นี่ งามสุดๆ ตอนนี้ครับก็ขึ้นมาฮอดภูเขาแองเซลิเกนเนาะวิดกระเซ้าอันน้อยๆขึ้นมาแล้วก็เราก็จะเห็นวิวงามๆไปหมดเลยเนาะแถวอ้อมแถวนี้ นั้นก็เห็นเนาะแล้วก็เตรียมตัวกันเล่นสโนว์บอร์ดเนาะก็พอเล่นเป็นละจากคลิปที่แล้วนี่อันนี้มันมื้อนี้อากาศดีท้องฟ้าสดใสอู้สีงามขึ้นมาฮอดเทิงเนาะก็มีการดื่มฉลองกันหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราขึ้นมาย้ายวิวสวยงามเนาะแล้วก็ฉลองเนาะกับไวน์ขาวๆพากันดื่มเล่น แล้วเราก็ค่อยๆอธิบายว่าอยู่สถานที่แห่งนี้มีหยังแหน่เนาะที่เต็มไปด้วยหิมะงามๆวิวงามๆอ้อมๆไปหมดเลยเนาะ ທີ່ນີ້ມັນກໍຈະມີຫຼາຍຢ່າງເນາະ ຄືຢ່າງທີ່ເຫັນເນາະ ຈຸດນີ້ກໍເປັນຈຸດທີ່ວ່າເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າຮຽນຊ້ອມ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ທີ່ວ່າພາລູກມາເປັນຄອບຄົວເນາະ ແລ້ວກໍຢາກສອນລູກດ້ວຍມືຕົວເອງ ກໍຕ້ອງພາກັນມາຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ເນາະ ຂີ່ເປັນສະລິງດຶງຂຶ້ນໄປ ແລ້ວກໍປ່ອຍໂຕລົงมาຈາກຈຸດທາງເທິງນັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍຕໍ່ມາກໍจะมีບ່ອນເຂົາເອີ້ນວ່າ Kids Paradise ເນາະ ເປັນບ່ອນໃຫ້ເດັກນ້ອຍໄດ້ຫຼິ້ນສະໜຸກສະໜານກັບຫີມະ ຫຼືວ່າຫຼິ້ນຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ເປັນພູເຂົານ້ອຍໆຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກໍຕໍ່มาก็จะเป็น ເຂົາເອີ້ນວ່າຮ້ານອາຫານ ຫຼືວ່າໂຮງແຮມເນາະ ມັนจะเป็นบ้านหิมะ แต่มู่ให้คนเขาบอกก็จะเขียนใส่มา take away ເນາະ ປົກກະຕິກໍจะเป็นโรงแรม เป็นບ່ອນໃຫ້ແຂກມาพักเซาเนาะ เป็นโรงแรมหิมะ เขาเอิ้นว่าจั่งซั้น แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ เพราะว่าพยาธิไวรัสเนาะ แล้วก็ไผที่ว่าเล่นสกีสโนว์เก่งก็ขึ้นไปทางเทิงนั่นเนาะ ก็จะมีจุดเล่นสกีหรือว่าเล่นสโนว์บอร์ดสำหรับคนเก่งเนาะ แต่ว่าหนทางมันก็บ่ยาวปานใดเนาะ มันก็พอไปได้จั่งซี้
I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do.
I'm all the time motivated to picture. Yeah, hey Melly, I'm the number one for photos. Was?
นี่ก็แม่นบรรยากาศการพักผ่อนอยู่เทิงภูเขาเซนเทนออลเนาะ ประมาณนี้สิ มันเป็นบ่อนพักผ่อนของครอบครัวนะอยู่นี่ เราก็เห็นคนหลายๆอ้อมไปแถวนี้ เราก็ยังมาเฮียเล่นสโนว์บอร์ดคือเก่านี่แหละ อย่างที่เห็น เล่นยังบ่เป็นเนาะ ที่จริงมันก็ยากเติบเนาะ ยากในการหมุนโต เพราะว่าสโนว์บอร์ดมันไปได้ทุกทาง แล้วก็ไหลลงตามเขา แต่ว่าถ้าเราบ่รู้จักบังคับมัน หรือว่า ຫຼິ້ນກັບມັນບໍ່ເກັ່ງ ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດໄປໄວໄດ້ເນາະ ກໍຄືເຫັນນັ້ນແຫຼະ ໄປຍັງແບບປະມານເບສິກຢູ່ດຽວນີ້ ແຕ່ຄົງຊິແມ່ນມື້ສຸດທ້າຍອາດຈະຫຼິ້ນ ເພາະວ່າລະດູໜາວໃກ້ຊິໝົດລະ ເຮົາກໍຕ້ອງຖ້າປີໜ້າວ່າຊັ້ນ.
I know you don't love me like you say you do.
ແນ່ນອນ ດຽວເຮົາຈະໄປເບິ່ງເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນກົງເບັງຫີມະເນາະ ຫຼືວ່າ tubing snow ກັນ ມັນກໍຈະຂຶ້นไปตามเชือก ໄຫຼຂຶ້นไปແລ້ວກໍໄຫຼລົງມາແບບນີ້
Where the rain is warm and the birds fly.
Good.
Take me to your kingdom.
No.
Yeah, take me to
I'm super tired now.
yeah, take me to the, take me to your jungle. Where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the jungle, jungle. In the darkest night, I saw your eye. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. 'Cause what
ກໍມີຫຼາຍແນວໃຫ້ຫຼິ້ນເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນບ່ອນເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຫຼິ້ນ ເຂົາເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດວະ ກົງເບັງຫີມະເນາະ ຫຼືວ່າ snow tubing ເນາະ ຫຼັງຈາກ snow tubing ແລ້ວກໍຈະມີອັນນີ້ ແລ້ວກໍແນວຫຼິ້ນຕ່າງໆຫຼາຍແນວເນາະ. ບ້ານຫີມະເນາະ ບ້ານຫີມະ ເຮົາຊິໄປຍ່າງເລາະເບິ່ງນຳກັນວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຄວາມຍາວກໍຍາວເນາະ ເບິ່ງມັນຄ້າຍໆກັບຈອມພູ ຫຼືວ່າພວກເປັນໂພນເປັນຫຍັງຕ່າງໆ ທີ່ຈິງມັນເຈົ້າເຮັດເອົາເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຍ່າງເຂົ້າມາທາງໃນນະ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ໃສ່ໜ້າກາກເນາະ ເປັນນ້ຳແຂງເນາະ ງາມ ສະເພາະກາງຄືນນີ້ຈະງາມກວ່ານີ້ເນາະ ຖ້າມັນມືດ ແຕ່ເຮົາຄົງຊິບໍ່ຢູ່ຮອດມືດດອກ.
นี่ก็เป็นຮ້ານອາຫານและก็บาร์พร้อมกันเลยเนาะ เป็นทั้งຮ້ານອາຫານแล้วก็เป็นทั้งบาร์พร้อมกันเนาะ เฉพาะแขกพิเศษที่ว่าจองไว้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะบ่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้าเนาะคือว่าแหละไวรัสเนาะ เข้าบ่ได้ต้องได้จำกัดคน <laughs> เนาะทางในนี้มันก็จะมีห้องนอนห้องน้ำหินห้องน้ำเนาะที่เป็นหินมาแล้วก็โต๊ะหรือว่าตั้งที่ว่าเป็น น้ำแข็งเนาะ อยู่ในนี้แต่ว่าก็เจ้าบ่ให้เข้าเนาะ บ่ให้คนนอกเข้าเนาะเฮาก็เข้าบ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่แม่นแขกโรงแรมแห่งนี้ แล้วก็ได้ย่างเลาะเบิ่ง เพราะเป็นทางผ่านเนาะ เป็นฝาผนังน้ำแข็งคือกันเนาะมันบ่แม่นหิมะนะที่จริงเป็นน้ำแข็งแต่น้ำแข็งบ่ใสนะ น้ำแข็งแบบขาวๆเห็นฟองข้างในแต่ตัวนี้มัน น้ำแข็งใสนะตัวนี้มันน้ำแข็งใสแล้วก็ มีดอกไฟมีหยังโซในนี้พร้อม